สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาสปอยมินิซีรีส์กับเรื่อง One More Time ขอโอกาสรักเธออีกสักครั้ง เรื่องราวของยูทัน ที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนไปหลังจากเลิกกับแฟนสาว เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาทุกๆเช้า ก็พบว่าตัวเองต้องติดอยู่ในวันที่ สี่ ตุลาคม วนอยู่วันเดียวไม่ว่าจะตื่นมากี่วันก็ตาม และแฟนสาวของเขาก็ต้องมาตายซ้ำๆทุกวันเช่นกัน เขาหาทางช่วยแฟนสาว และจะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้หรือไม่ เราไปติดตามชมสปอยเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ ยูทันพระเอกของเรื่องนักร้องนำวง One More Time เมื่อ เจ็ด ปีก่อน ยูทันลงมาจากเวทีเพื่อสารภาพรักกับดาอิน แฟนสาวของเขาซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง จนวันเวลาผ่านไป วงดนตรีของพระเอกก็ดูจะไร้อนาคต จากความรักที่มีกับแฟนสาวก็ดูจะจืดจางลง เขาก็บอกเธอตามตรงว่ารำคาญเธอมากๆ ไม่ต้องการความหวังดีจากเธอแล้ว นางเอกก็ดูจะเสียใจมากจากนั้นเขาก็เดินไปเจอสาวน้อยชุดแดง ขายของอยู่บนสะพานลอย เขาถามหาว่าพ่อแม่อยู่ไหน เด็กก็ไม่ยอมบอกจะขายของอยู่ท่าเดียว แต่ตัวเขาแม้แต่ตังจะกินข้าวก็ยังไม่มี ก็เลยให้ขนมเธอไว้กินอันหนึ่ง จนเช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกตื่นขึ้นมา ก็มีคนโยนขนมปังมาทางหน้าต่างห้องของเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็จะกินยารักษาเส้นเสียง แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา ก็เลยเดินมาเปิดตู้เย็นดู และรื้อเอาอาหารที่นางเอกแช่เอาไว้ออกมาทิ้ง แล้วเขาก็รับสายจากธนาคารที่จะมาเสนอเงินกู้ พอออกจากบ้านไปก็เจอกับหมายึดบ้าน เขาก็ดึงทิ้งทันที แถมยังมาเจอกับเจ้าหนี้ที่มาทวงเงินกู้อีก ก็เลยถูกลากมากระทืบ และเอาขนมยัดปากเขาไว้ พร้อมกับเอาเงินยัดใส่ปากเพื่อข่มขู่ จากนั้นเขาก็เดินทางไปทำงาน ระหว่างทางจะข้ามถนน รถมอเตอร์ไซค์ก็ฝ่าไฟแดงมาจะชนเขาจนล้มลงไป เขาก็ได้แต่ยืนมอง พอเดินข้ามถนนก็เห็นลูกโป่งสวรรค์ของเด็กน้อยลอยหลุดมือ เขาก็ได้แต่มองตามมันไป เมื่อข้ามถนนไปพ่อของเขาที่ขายตอกบอกกีก็ทักทาย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเลย จนได้รับสายของผอ.คังจากค่าย เค จี Entertainment ที่มาเสนอชีวิตที่ดีกว่าให้ และนัดเขาไปคุยที่บริษัท เธอบอกว่าจับตาดูเขามานานแล้ว สนใจจะรับมาเป็นศิลปิน และค่าทำสัญญาถึง หนึ่งร้อย ล้านวอน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องทิ้งทุกคนในวงรวมถึงแฟนสาวด้วยเขาจึงวางเงินคืนทันที เพราะสำหรับเขาแล้วเงินไม่มีทางซื้อความฝันทางดนตรีของเขาได้ ผอ.บอกว่าไม่ได้จะซื้อความฝันเด็กๆของเขา แต่จะซื้อเขาเหมือนสินค้ากับภาพลักษณ์ของหัวหน้าวงอินดี้ที่ไม่มีประวัติด่างพร้อย แต่เขาก็ไม่พอใจจะลุกออกไป แต่ผอ.ก็เตือนสติว่าให้เขาตื่นจากฝันได้แล้ว แต่เขากลับมองเธอด้วยความโกรธแค้น และมารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ในสตูดิโอที่พวกเขาต้องขึ้นแสดงดนตรี เพื่อนในวงก็บอกเขาว่านางเอกแต่งเพลง One More Time มาให้ พระเอกก็เอออไปตามนั้น แต่ก็ยังคงนึกถึงคำพูดของผอ.คัง แล้วจู่ๆเขาก็ออกจากที่นั่นไปทันที นางเอกก็ตามเอาผ้าพันคอที่ถักเองกับมือมาให้เขา แต่เขาก็ด่ากลับและปาคืนเธอไป ดูเหมือนว่าความรักของเขาจะจืดจางลงทุกวันทุกวัน และในคืนนั้นระหว่างที่แสดงอยู่ พระเอกก็ไม่ยอมร้องเพลง และนึกถึงแต่ค่าย เค จี Entertainment และเขาก็ตัดสินใจบอกทุกคนให้แยกย้าย เพราะเขาจะขอแยกวงแล้ว เพื่อนๆก็ต่างไม่พอใจ และทะเลาะกันจนพระเอกพูดขึ้นมา ว่าที่วงอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขา ก็เลยกลายเป็นจุดเชื้อเพลิงชุลมุนวุ่นวายกันไปทั้งหมด จากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ออกมาเคลียร์กันข้างนอก เธอระบายความในใจว่าหลายปีที่ผ่านมา เธอรู้สึกผิดหวังมากๆ เธอจึงขอห่างจากเขาสักพัก แต่พระเอกก็พูดขึ้นมาว่าทุกอย่างที่ทำร่วมกันมา มันน่ารำคาญไปทั้งหมด ซึ่งเธอก็ยังหวังให้เขารั้งเธอไว้สักหน่อย แต่มันก็ไม่มีเลย เธอจึงทรุดลงไปกับพื้นร้องไห้ ระหว่างนั้นเอง ผอ.คังก็โทรมาหาพระเอก เขาก็เลยตกลงจะไปใช้ชีวิตดีๆที่ค่าย เค จี Entertainment สักพัก ผอ.คังก็มารับเขา แล้วก็บอกกับนางเอกว่าจะเป็นคนดูแลพระเอกต่อเอง และยังถามให้แน่ใจว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วใช่ไหมนางเอกจึงต่อว่าพระเอกและเสียดายเวลาดีๆที่อยู่ร่วมกันมา และให้จำไว้ว่าเธอเป็นคนทิ้งเขาเอง แล้วเขาก็ไปกับผอ.คังที่งานเลี้ยง เธอแนะนำเขาให้รู้จักกับโบยู ซึ่งผอ.คังตั้งใจให้เป็นคู่จิ้นแล้วก็ออกผลงานร่วมกัน แล้วพระเอกก็ฉลองอย่างหลุดโลกที่นั่น แล้วก็เดินเมาแอกลับบ้านแต่ระหว่างทางความทรงจำของเขากับนางเอกก็ยังคงมีอยู่ เขาจึงไปที่ริมน้ำที่ทั้งคู่เคยจูบกันที่นั่น และคิดที่จะโทรหานางเอก แต่ภาพตอนที่เขาทำไม่ดีกับเธอ มันก็ย้อนกลับมาหาเขา เขาจึงปาโทรศัพท์ทิ้งไป แล้วก็ดันพลาดตกน้ำกระเสือกกระสนอยู่ตั้งนาน จนสาวน้อยชุดแดงเดินเหนือน้ำมาหาเขา ซึ่งเธอก็คือโยมทูต พระเอกร้องขอความช่วยเหลือจนจมน้ำไป แต่เด็กน้อยก็เอ่ยถามว่าเขามีความสุขไหม พระเอกก็ได้แต่ตอบในใจว่าไม่เลย รู้สึกแย่ แต่มันก็จะแย่แค่วันนี้เท่านั้น ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเขาก็จะมีความสุขแล้ว เด็กน้อยก็พูดขึ้นมาทันที ว่าจะเป็นอย่างที่เขาหวังหรือเปล่านะ แล้วพระเอกก็หมดสติลงไป จนวันต่อมาเขาสะดุ้งตื่นมาด้วยความตกใจ แล้วเหตุการณ์ก็เหมือนกับเมื่อวานนี้ทุกอย่าง ตั้งแต่มีขนมปังโยนเข้ามาทางหน้าต่าง จะไปกินยาก็เกิดเปลี่ยนใจไม่กินแล้ว ไปเปิดตู้เย็นก็เห็นอาหารของนางเอก ทั้งที่หยิบทิ้งไปแล้วเมื่อวานนี้ แล้วยังมีสายโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานนี้อีกด้วย เขาก็ออกมานอกบ้านก็เจอกับหมายึดบ้านอีกแล้ว แล้วเจอคนมาตามทวงเงิน เรียกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมือนเมื่อวานทุกประการ เขาเริ่มงง แต่คิดว่ามันเป็นแดจาวูหรือเปล่า จนเขาจะเดินข้ามถนน รถมอเตอร์ไซค์ก็มาล้ม ลูกโป่งสวรรค์ก็ลอยหลุดมือไป พอก็ยังทักทายเขาเหมือนเมื่อวานนี้ และผอ.คังก็เรียกเขาไปเซ็นสัญญา ซึ่งเขาก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะได้เงินหนึ่งร้อยล้านวอน ก็เลยถามว่านี่กำลังแกล้งอะไรเขาหรือเปล่า ผอ.คังก็งงว่าเขารู้เรื่องเงินหนึ่งร้อยล้านวอนได้ยังไง พระเอกก็เลยถามขึ้นมาว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเธอก็บอกว่าวันที่สี่ตุลาคมพระเอกก็รีบเถียงทันทีว่าวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วผอ.คังจึงเอาโทรศัพท์ให้พระเอกดูซึ่งวันนี้เป็นวันที่สี่ตุลาคมจริงๆพระเอกก็เลยบอกอนาคตล่วงหน้าให้ผอ.คังฟังว่าเธอจะให้เขาร้องเพลงคู่กับโบยูผอ.คังก็เลยตกใจว่าข่าวนี้หลุดไปได้ยังไงและชักจะเริ่มกลัวพระเอกขึ้นมาเพราะคิดว่าเขามีญาณวิเศษจากนั้นเขาก็กลับไปหาเพื่อนๆแต่ทุกคนก็ดูปกติดีทุกอย่างและกับนางเอกเขาก็ยังไม่ได้เลิกกันเหมือนกับเมื่อวานนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาก็เริ่มสติแตกจนนางเอกต้องพาไปหาหมอและทำ ซี ที สแกนเพื่อดูสมองแต่หมอก็บอกแค่ว่าเขาเมาค้างเท่านั้นเองจนเช้าวันต่อมาเขาก็ยังตื่นขึ้นมาเจอเหตุการณ์เดิมๆวันแล้ววันเล่าซ้ำไปซ้ำมาทุกวี่วันจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วจนเขาไปโวยวายเอาเป็นเอาตายใส่ผอ.คังและต่อว่าโบยูที่ว่าร้องเพลงไม่ได้เรื่องจนรปภ.มาจัดการลากตัวออกไปทุกคนก็ต่างคิดว่าพระเอกคงจะเป็นบ้าไปแล้วจนวันเวลายังวนผ่านไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาจึงฝืนไม่ยอมนอนจนก้าวเข้าสู่วันที่ห้าตุลาคมแต่เขาก็ฝืนโชคชะตาไม่ได้เมื่อเจอแสงแดดก็หลับวืดไปทันทีและฟื้นขึ้นมาอีกทีก็เป็นวันที่สี่ตุลาคมเหมือนเดิมชีวิตต้องวนเวียนซ้ำเดิมๆจนครั้งนี้เขาเข้าไปคุยกับพ่อพ่อก็เลยบอกว่าชีวิตมนุษย์ก็เป็นแบบนี้นั่นแหละแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนความคิดให้มันสนุกแค่ใช้ชีวิตให้มันแตกต่างออกไปก็เท่านั้นเองหลังจากนั้นพระเอกก็เลยลองทำชีวิตให้มีความสุขและสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไปเสี่ยงโชคโดยวันแรกเขาจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ยอมแพ้สถานเดียวพอวันต่อๆมาพระเอกก็รู้หมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยกวาดเงินมาได้เพียบเลยหลังจากนั้นก็ใช้เงินซื้อทุกอย่างทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรถยนต์คันหรูใช้ชีวิตสนุกสุดเหวี่ยงมีความสุขบนกองเงินกองทองและเห็นโบยูในทีวีเขาก็เลยไปตีซีและจะจีบเธอแม้แต่ผอ.คังเขาก็ยังไปจีบด้วยเช่นกันจนนางเอกเห็นพวกเขากระนุงกระนิงกันด้วยความเสียใจเธอเลยตั้งใจเดินข้ามถนนให้รถชนจนตัวลอยเคว้งคว้างระหว่างนั้นเองพระเอกก็ส่งผอ.คังขึ้นรถไปแต่ก็ได้ยินเสียงรถพยาบาลแล้วเขาก็มองเห็นอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะไม่รู้ว่านั่นคือแฟนของเขาเองแล้วหันหลังกลับไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยสาวน้อยยมทูตก็ได้แต่ยืนส่ายหัวส่วนนางเอกที่นอนเกือบเอาชีวิตไม่รอดก็นึกถึงแต่ช่วงเวลาดีๆที่เธอกับเขาทำร่วมกันมาพร้อมกับมองพระเอกเดินจากไปจนหมดสติลงวันต่อมาพระเอกก็ตื่นขึ้นมาเป็นวันที่สี่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขนมปังที่โยนเข้ามาเขารับมากินอย่างอร็ดอร่อยและทุกอย่างก็ยังวนเวียนซ้ำๆอยู่เหมือนเดิมแต่วันนี้เขาไปเสี่ยงโชคหาตังค์และรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตก็เลยเอาเงินให้กับสองยายหลานข้างถนนไปและกลับไปได้ยินผอ.คังว่าหลอกใช้เขาเพื่อจะดันให้โบยูโด่งดังก็เท่านั้นเขาก็เป็นเหมือนสินค้าที่ใช้แล้วทิ้งไม่สนใจอาการป่วยที่เส้นเสียงของเขาเลยว่าจะส่งผลต่อชีวิตของพระเอกยังไงบ้างเขาจึงเดินออกไปด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ได้รับข้อความของผอ.คังชวนเขาไปช้อปปิ้งหลังจากพระเอกซื้อกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ให้สองใบเขาก็ต่อว่าผอ.คังว่าไม่ได้มีรสนิยมก็แค่ถลุงเงินเล่นเท่านั้นต่างจากนางเอกสิ่งที่เธอชอบมันคือรสนิยมจริงๆจนผอ.คังรู้ว่าพระเอกได้ยินเรื่องที่เธอคุยกับทีมงานเมื่อกี้นี้แล้วแล้วเขาก็บอกให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็เดินออกไปทันทีผอ.คังก็โมโหตะโกนไล่หลังไม่พอใจอย่างหนักและจะหาคนใหม่มาแทนที่เขาจากนั้นพระเอกก็มาเจอกับโบยูที่อยากจะซ้อมร้องเพลงกับเขาแต่พระเอกก็พาเธอมาหาเพื่อนร่วมวงให้ช่วยสอนเธอร้องเพลงให้เป็นผู้เป็นคนหน่อยขณะที่นางเอกก็มาดูแลห้องพระเอกและทำอาหารเอาไว้ให้และเธอก็ส่งข้อความเสียงถึงพระเอกว่าไปหาแต่ไม่เคยเจอเขาเลยก็พอจะรู้แล้วว่ามันหมายความว่ายังไงและเธอก็ทำซุปเต้าเจี้ยวเอาไว้ให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเราเลิกกันเถอะระหว่างนั้นทั้งคู่ก็คลากันที่ทางม้าลายพระเอกก็กลับบ้านจะมาหานางเอกแต่ก็ไปเจอหม้อซุปก็ซดกินจนลืมเธอไปซะเลยพอสักพักเขาก็นึกได้ว่านางเอกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเขาเขาจึงออกไปตามหาจนเจอแล้วก็ไปง้อแล้วก็บอกว่าจะไม่เลิกกันแล้วและใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขจนตอนค่ำต่างคนก็ต่างเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีความสุขกันเหมือนแต่ก่อนจนระหว่างทางข้ามถนนรถมอเตอร์ไซค์ก็เกือบจะชนนางเอกเข้าพระเอกดึงแขนช่วยเธอเอาไว้ได้แต่รถบรรทุกก็ดันมาเสยเธอไปแทนพระเอกก็รีบมาดูเธอที่นอนไม่ได้สติอยู่กลางถนนและร้องขอความช่วยเหลือด้วยความตกใจเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลหมอก็พยายามจะดึงแหวนเธอออกจากมือแต่เธอก็พยายามฝืนเอาไว้และช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเธอก็หมดลงที่เวลา สองทุ่มยี่สิบสามนาทีและหมอก็เอาแหวนมาคืนให้กับพระเอกตอนนี้ทั้งเขาและเพื่อนร่วมวงก็ต่างร้องไห้เสียใจกันอย่างหนักสาวน้อยยมทูตก็ดูจะหนักใจไม่น้อยและพระเอกก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าตัดสินใจจะจบชีวิตตามนางเอกไปแต่สาวน้อยยมทูตก็บอกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกนะยังไงนางเอกก็ต้องตายต่อให้ย้อนเวลากลับไปซ้ำวันเดิมๆนางเอกก็ยังตายหลังจากที่เลิกกับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ดีพระเอกก็เลยมาโวยวายใส่ยมทูตว่าเป็นเพราะความผิดของยมทูตแต่สาวน้อยก็บอกได้แค่ว่าไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นมันเป็นกฎของธรรมชาติแต่พระเอกก็คิดจะทำให้นางเอกรอดตายด้วยฝีมือของเขาเองวันต่อมาพระเอกก็ตื่นขึ้นมาวันที่สี่ตุลาคมเหมือนเดิมเขาไปทำลายมอเตอร์ไซค์ที่ล้มลงทุกวันทุกวันและให้เงินพร้อมกับสั่งห้ามขับรถทั้งวันจะได้ไม่ไปชนใครที่ไหนอีกแล้วเขาก็ไปหานางเอกที่บ้านเขาไปกอดด้วยความดีใจที่เธอยังมีชีวิตอยู่เขาก็เลยชวนเธอไปเที่ยวนางเอกก็ชวนไปเยี่ยมพ่อแม่ที่สุสานและทั้งคู่ก็มีความสุขกันดีมากๆแต่แล้วนางเอกก็วิ่งหลั่นล้าไปโดนรถชนซะงั้นจนไปตายที่โรงพยาบาลเวลา สองทุ่มยี่สิบสามนาทีเหมือนเดิมวันแรกพระเอกทำอะไรไม่ได้เขาโกรธจนอาละวาดทั้งโรงพยาบาลจนถูกจับเข้าซังเตไป แล้วสาวน้อยยมทูตก็หยุดเวลาเอาไว้แล้วเดินเข้ามาหาพระเอกแล้วก็บอกกับเขาว่าต่อให้หนีไปสุดล่าฟ้าเขียววันที่สี่ตุลาคมเวลา สองทุ่มยี่สิบสามนาทีมันก็คือชะตาของนางเอกที่ต้องตายอยู่ดีแต่พระเอกก็คิดว่ามันจะต้องมีวิธีที่ช่วยได้จนวันที่สี่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านางเอกก็ยังตายเวลา สองทุ่มยี่สิบสามนาทีของทุกวันแต่เขาก็ยังไม่ละความพยายามวันต่อมาเขาก็พานางเอกไปที่ที่ปลอดภัยที่สุดโดยความห่วงใยสุดหัวใจแต่นางเอกก็ดูไม่เข้าใจเขาเลยแล้วเธอก็เกิดอาการขึ้นมาทันทีซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีแล้วเขาก็รีบพาเธอไปโรงพยาบาลแต่ครั้งนี้เธอกลับไม่ตายเขาก็ดีใจมากเข้าไปจูบนางเอกแล้วก็เดินพล่านดีใจไปนอกห้องแล้วเวลาตอนนี้มันก็สองทุ่มครึ่งกว่าๆแล้วมันได้เลยเวลาการตายของนางเอกไปแล้วแต่จู่ๆนางเอกก็เกิดอาการเจ็บหัวใจและหมดสติลงไประหว่างที่พระเอกดีใจอยู่นั้นหมอกับพยาบาลก็ต่างกรูกันเข้าไปในห้องของนางเอกแล้วก็ออกมาบอกกับเขาว่าจู่ๆก็มีลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจแล้วสาวน้อยยมทูตก็มาบอกกับพระเอกว่านาฬิกาที่เห็นมันตายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาได้แต่ร้องไห้น้ำตาคลอเบาหลังจากนั้นชีวิตของเขาก็เคว้งคว้างไร้ทิศทางแม้เห็นนางเอกแต่มันก็หายวับไปกับตาวันต่อมาเขาตื่นขึ้นมาและพยายามหานางเอกเขาคิดว่าจะทำทุกอย่างให้นางเอกมีความสุขจนตอนค่ำและใกล้ถึงเวลาพระเอกก็รีบพาเธอขับรถออกไปแต่เขาก็ดูลนลานมากนางเอกก็เลยถามกับเขาว่าวันนี้เธอต้องตายใช่ไหมแล้วเธอก็ตัดสินใจยืนขึ้นทิ้งตัวลงจากรถที่เปิดประทุนนอนบาดเจ็บอยู่บนถนนพระเอกก็รีบลงมาดูเธอเขาแทบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปแล้วซึ่งในความจริงนางเอกรู้ตัวมาตลอดว่าตัวเองต้องตายเพราะว่าอาการป่วยและได้ตกลงกับสาวน้อยยมทูตขอเวลาให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อจนกว่าพระเอกจะหมดรักเธอและวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตซึ่งเธอได้กลับไปที่ลานดนตรีเล็กๆนึกถึงวันที่ได้เจอกับพระเอกครั้งแรกที่นี่ที่วงของเขาเล่นอยู่แต่ไม่มีใครสนใจรวมถึงเธอด้วยแต่พระเอกก็เรียกเธอและคิดว่าเธอมานั่งฟังเขาก็เลยตั้งใจเล่นเพลงให้ฟังอย่างสุดพิเศษแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะชีวิตของเธอในตอนนั้นก็มืดมนเพราะว่าป่วยเป็นเนื้องอกในสมองและไม่มีทางหายแล้วชีวิตนึกถึงแต่ความตายซ้ำร้ายเธอต้องมาเสียพ่อแม่เพราะว่าเรือล่มระหว่างเดินทางไปเยี่ยมคุณย่าที่สุสานเธอจึงกลายเป็นเด็กกำพร้าหลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาหมอรักษาเส้นเสียงก็เลยได้เจอกับนางเอกเป็นครั้งที่สองซึ่งเธอกำลังอาละวาดอยู่ที่โรงพยาบาลแต่มันกลับทำให้เขาสนใจเธอมากขึ้นหลังจากนั้นเธอก็หนีออกจากโรงพยาบาลไปและตัดสินใจจะไปจบชีวิตที่ริมบึงแต่ก็ได้เห็นผีเสื้อระยิบระยับพร้อมกับพระเอกที่เกากีตาร์ร้องเพลงอย่างก็รู้ว่าเธอจะมาที่นี่เหมือนโชคชะตาลิขิตให้พวกเขามาเจอกันพระเอกก็เข้ามาคุยด้วยแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาก็โม้ถึงวงดนตรีของเขาว่าอนาคตมันอาจจะต้องเป็นตำนาน แต่เธอก็ตอบกลับไปว่าเพลงมันสุดแสนจะห่วย อย่าว่าแต่ตำนานเลย เลี้ยงตัวเองจะเอารอดไหมก็ยังไม่รู้ ซึ่งสาวน้อยยมทูตก็ตามติดชีวิตนางเอกเพื่อรอรับไปอีกภพภูมิ จนคืนหนึ่ง นางเอกได้พบกับสาวน้อยยมทูต เธอเข้ามาบอกว่าได้กลิ่นความตายจากตัวของนางเอก ตอนแรกเธอก็เคืองเคืองว่าใครที่ไหนมาพูดจาแปลกๆ แต่จู่ๆก็คิดได้ว่าคงจะเป็นยมทูต ซึ่งเธอก็พร้อมจะตายอยู่แล้ว จะพาเธอไปตอนนี้เลยก็ได้ แต่สาวน้อยยมทูตจะกลับมารับเธอภายหลัง และทิ้งนาฬิกาทรายเวลาที่เหลือของนางเอกเอาไว้ให้หลังจากนั้นนางเอกก็นึกสนใจพระเอกขึ้นมา ก็เลยไปตามดูวงดนตรีของเขาที่จะเปิดขายบัตรให้กับแฟนคลับเข้าชม นางเอกก็เริ่มมองพระเอกเปลี่ยนไป และก็เริ่มมีชีวิตที่สดใส เพื่อนที่โรงเรียนเห็นว่าเธอมีความรัก เมื่อรู้ว่าเป็นพระเอก พวกเธอจึงพามาหาเขาที่ทำงานพิเศษที่ร้านน้องหมา เธอทำตัวไม่ถูก เพราะว่าเจ้าของร้านถามว่าจะมาซื้ออะไร แต่พระเอกเห็นนางเอกเข้า ก็เลยรีบเข้ามาบอกว่าเธอเป็นแฟนของเขาเอง หลังจากนั้นนางเอกก็ได้สัมผัสชีวิตที่มีความสุข หลังจากอมทุกข์มาตลอดทั้งชีวิต จนกระทั่งเขาขอเธอเป็นแฟน พร้อมกับสวมแหวนให้ เขาบอกรักเธอมากๆ และจะรักตลอดไป และจูบเธอเป็นคำสัญญา แต่เธอก็ดีใจได้ไม่นาน ก็ต้องพบกับประตูเชื่อมต่อกับสาวน้อยยมทูต เธอบอกกับนางเอกว่า ถึงจะซ่อนนาฬิกาทรายเอาไว้ ใช่ว่าเธอจะรอดพ้นจากความตาย ซึ่งในตอนนี้นางเอกอยากมีชีวิตอยู่ต่อ จึงคุกเข่าขอร้อง เพราะเธอเพิ่งเคยมีความสุขเป็นครั้งแรก ขอโอกาสให้เธอได้อยู่กับคนรัก แค่วันเดียวก็ได้ สาวน้อยยมทูตก็เห็นใจ จึงยอมให้โอกาส แต่ต้องแลกกับการมีชีวิตอยู่ต่อ ด้วยการพิสูจน์ความรักทุกๆวัน เพราะเธอมีชีวิตอยู่ต่อได้ ตราบเท่าที่พระเอกรักนางเอกเท่านั้น เธอก็ยอมตกลง ถ้าหากความรักของพระเอกหมดลง เธอจะยอมไป แต่ขอเงื่อนไขว่าเมื่อเธอจากไปแล้ว อยากให้พระเอกมีความสุขเท่านั้นก็พอ และนั่นก็เป็นข้อตกลงและสัญญา ระหว่างสาวน้อยยมทูตกับนางเอก ตั้งแต่ที่ทั้งคู่ได้คบกันใหม่ๆ แล้วเธอก็กลับไปหาเขา และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข เขาทั้งรัก ทั้งหลงเธอมากๆ และพาไปร้านอาหารหรูๆและร้องเพลงเซอร์ไพรส์อย่างโรแมนติก แล้วเธอก็มอบผ้าพันคอที่ถักเองให้กับมือ เขาก็ดีใจและดูจะชอบมันมาก จนเธอไปหาหมอดูอาการเนื้องอก หมอยังแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะหยุดลุกลามไปเองได้จริงๆ ตอนนี้ความรักของพระเอกเหมือนเป็นยารักษานางเอกให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ จากนั้นเขาก็พาเธอไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เขาคิดจะพาเธอไปค้างอ้างแรม แต่ไม่มีตังค่าห้องเลย ก็เลยไปเปิดหมวกร้องเพลงคู่ และพวกเขาก็ร้องเพลงกันอย่างไพเราะจนได้เงินมาไม่น้อย และพากันไปเช่าโมเตล นางเอกก็อาบน้ำอาบท่ามาอย่างดี แต่พระเอกก็เหนื่อยหลับไปซะก่อน เธอจึงนอนมองดูเขาด้วยความรักที่มากมาย แต่ทว่าความรักมันไม่ได้หอมหวานเสมอไป เมื่อวันเวลาผ่านไป ความรักของพระเอกก็ดูจะจืดจางลงทุกวัน ไม่ได้รักและใส่ใจเธอเหมือนแต่ก่อน แล้ววันที่วง One More Time เข้าประกวด อาการบาดเจ็บที่เส้นเสียงของพระเอกทำให้เขาร้องเสียงหลง ซึ่งเขาก็พยายามฝืน แต่ก็โดนกรรมการไล่ลงจากเวที แต่นางเอกกลับถูกกรรมการหลีใส่ก่อนที่จะลงเวทีไป พระเอกก็ไม่พอใจ หาว่านางเอกใส่กระโปรงสั้นๆ เพื่อตั้งใจไปอ่อย จนเพื่อนๆพยายามเคลียร์สถานการณ์ให้ แต่เขาก็ไม่ค่อยพอใจและรีบออกจากห้องไปทันที จากนั้นพระเอกก็เริ่มมีชีวิตที่แย่ลง คงเพราะเครียดที่วงไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งหนี้สินรุมเร้า และเขาก็ยังโทษนางเอกแบบไม่มีเหตุผล วันต่อมานางเอกก็ไปที่ห้างสรรพสินค้า สาวน้อยยมทูตก็หยุดเวลาเอาไว้เพื่อมาคุยกับเธอ นางเอกก็บอกว่าพระเอกหมด passion ในตัวเธอแล้ว เธอรู้ตัวว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบลง แต่เธอก็ยังห่วงว่าพระเอกจะไม่มีความสุข สาวน้อยยมทูตก็บอกกับเธอว่าทุกอย่างมันมีวันหมดอายุ มันได้ถูกกำหนดมาไว้แล้ว นางเอกจึงคิดว่าเธอควรจะตายไปตั้งแต่เธอมีความสุขครั้งแรก สาวน้อยยมทูตก็บอกว่าการละเมิดกฎของจักรวาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และสัญญาของเรามันก็ได้จบลงแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ไปหาผอ.คัง มอบเพลงที่เธอแต่งเองให้ และกับการรับพระเอกเข้าไปในค่าย เค จี และต้องบังคับให้เลิกกับเธอด้วย ผอ.คังก็รับปากไปตามนั้น แล้ววันต่อมาพระเอกก็ได้รับสายจากผอ.คังให้ไปพบ ขณะที่นางเอกก็จัดเตรียมอาหารการกินและทุกอย่างให้พร้อม เตรียมรับกับการจากไปของเธอ และในคืนนั้นเธอก็ตัดสินใจเดินข้ามถนนให้รถชน และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่านางเอกไปสัญญากับสาวน้อยยมทูตเอาไว้ และหลังจากที่นางเอกได้ตายจากไปจริงๆ พระเอกก็คิดที่จะจบชีวิตตัวเองตามไป จนต้องถึงมือสาวน้อยยมทูตที่มาช่วยเหลือเขาเอาไว้ เขาก็โวยวายที่จะต้องมาเจ็บปวดแบบนี้ และขอให้สาวน้อยยมทูตช่วยเขาหน่อย จากนั้นเธอก็พาเขาไปที่ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่นางเอกจะเก็บความทรงจำทั้งหมดเอาไว้ที่นั่น เขาเอามันมาดูก็ต้องน้ำตาไหลกับข้าวของและความทรงจำต่างๆ และสาวน้อยยมทูตก็บอกความจริงว่านางเอกเป็นคนขอเงื่อนไขที่ขัดแย้งกันเอง เธอจะยอมจากไปเมื่อความรักจบลง แต่กลับขอให้พระเอกมีความสุข ซึ่งความเป็นจริงมันคงเป็นแบบนั้นไม่ได้ แต่เธอก็จะยอมทำตามสัญญานั้น ก็คือพระเอกกับนางเอกจะต้องไม่เจอกันตั้งแต่ครั้งแรก เธอจึงจะช่วยลบความทรงจำของนางเอกออกไปจากใจของพระเอก แล้วเขาก็เลือกที่จะลบมันทิ้งไป เมื่อสาวน้อยยมทูตจะลบความทรงจำ เขาก็เริ่มปวดหัวอย่างหนัก และพาย้อนกลับไปที่ลานดนตรีที่เจอกับนางเอกเป็นครั้งแรก เขาถามหานางเอกกับเพื่อน แต่ก็ไม่มีใครรู้จักเลย เขาร้องเรียกหานางเอก จนมารู้สึกตัวอีกทีที่ริมน้ำ ที่เจอกับนางเอกเป็นครั้งที่สอง แต่มันก็ถูกลบไป และมารู้สึกตัวอีกทีก็บนเวทีที่นางเอกไปตามหาเขา แล้วมันก็ถูกลบไปทั้งหมด ในแต่ละที่ที่มีความทรงจำร่วมกับนางเอก สาวน้อยยมทูตก็ตามลบความทรงจำนั้นของเขากับนางเอกออกไปทั้งหมด จนเขาและเธอได้พบกันเป็นครั้งสุดท้าย เธอยอมบอกความจริงว่าหลอกใช้ความรักของเขาเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อ และขอให้ลืมทุกอย่างไปซะเถอะ เธอขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด และแล้วเธอก็จากไปตลอดกาล และภารกิจของสาวน้อยยมทูตก็สำเร็จลงด้วยดี แล้วพระเอกก็ตื่นขึ้นมาเปิดตู้เย็น มันไม่มีของกินอยู่ในนั้นแล้ว เขาเปิดดูรูปถ่ายก็มีแต่เขาคนเดียว แต่ความรู้สึกก็เหมือนอะไรขาดหายไป พอไปหาเพื่อนร่วมวง เพื่อนก็บอกว่าวงเรามีแค่สามคน แต่เขากลับรู้สึกวงวงในหัวใจ แล้วเขาก็ไปปรึกษากับพ่อ จนได้ความมาว่า ถ้าอยากจะจดจำอะไรสักอย่าง ให้จดจำจากความรู้สึก แล้วความทรงจำนั้นจะกลับมาอีกครั้งพระเอกก็รีบไปตามหาความทรงจำของตัวเอง ว่าคนที่เขาลืมไปเป็นใครกันแน่ เขาไปแต่ละจุดที่พอจะนึกได้ และแล้วเขาก็จำได้ว่าเขาเคยจูบกับนางเอกที่นี่ แล้วเขาก็จำทุกอย่างได้ทั้งหมด ว่าเคยมีความสุขกับนางเอกมากแค่ไหน แล้วเขาก็ตื่นมาในเช้าวันใหม่ มาดูภาพเก่าๆ แล้วมันก็มีนางเอกอยู่ในนั้นด้วยแล้ว แล้วสาวน้อยยมทูตก็มาบอกกับเขาว่าเธอพยายามลบความทรงจำไป แต่พระเอกกลับทำทุกอย่างพังหมดเลย แต่เขากลับยิ้มอย่างมีความสุข แล้วก็บอกว่าการลบความทรงจำไป นึกว่ามันจะสงบสุข แต่เขาเข้าใจแล้วว่าคนเราต้องมีความทุกข์ทรมาน ถึงจะรู้จักความสุขที่แท้จริง สาวน้อยยมทูตถึงกับแซวกลับว่าพูดคำคมซะจนบาดหู แล้วก็ถามเขาว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดี ในเมื่อนางเอกก็ได้ตายไปแล้ว ความทรงจำของเขาก็ลบไปไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าจะลองใช้ชีวิตแบบย้อนเวลา ซ้ำไปซ้ำมาทุกๆวันดู สาวน้อยยมทูตก็ยังสงสัยว่าเขาจะทำมันได้ยังไง จากนั้นพระเอกเอาเงินที่หารำไพ่พิเศษได้ไปให้กับพ่อกระเป๋าใหญ่ แล้วก็บอกว่าบางครั้งความสุขก็ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง พ่อก็รู้สึกปลื้มใจที่ลูกชายของเขาเข้าใจชีวิต และพ่อก็เหมือนจะปลงได้ แต่ตังก็ยังอยากได้อยู่เหมือนกัน พระเอกก็บอกกับพ่อเอาไว้ว่าคงจะไม่ได้มาหาสักพัก เพราะเขาจะไปสร้างความทรงจำที่มีความสุข ซึ่งพ่อก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดสักเท่าไหร่นัก แต่เห็นเขาสุขสบายดี พ่อก็หายห่วงไปเปราะหนึ่งก่อนไปเขาก็มากอดพ่อ แล้วก็บอกว่ารู้แล้วว่าพ่อลำบากเลี้ยงดูเขามาตลอด พ่อก็ซึ้งใจที่รู้รู้ว่าเขารักและเป็นห่วงลูกเสมอมา แล้ววันต่อมาเขาก็ตื่นมาในวันที่สี่ตุลาคมเหมือนเดิม เพราะถ้าความทรงจำของนางเอกไม่ได้ถูกลบออกไป เขาก็จะตื่นมาซ้ำวันเดิมๆ หลังจากนั้นพระเอกก็แอบเอาโน้ตเพลง One More Time ของนางเอกที่ยังแต่งไม่เสร็จมาพยายามแต่งเนื้อเพลง วันแล้ววันเล่าแม้เพื่อนจะส่งข้อความมาว่านางเอกประสบอุบัติเหตุ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าพรุ่งนี้ยังไงนางเอกก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม และเขาก็ยังคงแต่งเพลงต่อไปเรื่อยๆนางเอกก็รู้สึกเสียใจที่เขาไม่อยากรับรู้เรื่องของเธอแล้ว จนวันแล้ววันเล่าวนซ้ำไปซ้ำมา เขาก็ไปแต่งเพลงจนสำเร็จเรียบร้อย แล้วเขาก็กลับมาหานางเอก และเข้าไปกอดเธอด้วยความรักจากหัวใจ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นางเอกก็รู้สึกแปลกใจ แล้วก็บอกว่าเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้เอง เพราะเธอไม่เคยรู้ว่าเขาต้องตื่นมาวนเวียนซ้ำเดิมไม่รู้กี่วันต่อกี่วัน และคิดถึงเธอมากขนาดไหน นางเอกก็เลยเอาโน้ตเพลง One More Time ที่แต่งขึ้นมาให้เขาดูเป็นครั้งแรก และในคืนนั้นเขาก็พูดคำหวานๆซึ้งๆ และอยากมีเธออยู่ในชีวิต พร้อมกับร้องเพลง One More Time ทุกคนในวงต่างงงกันใหญ่ว่าเขาร้องเพลงนี้ได้ยังไง เขาร้องเพลงบอกรักนางเอกอย่างไพเราะกับความสุขที่ได้มีเธออยู่ในชีวิต นางเอกก็ร้องไห้ดีใจออกมา จากนั้นเธอก็ไปถามว่ารู้เพลงนี้ได้ยังไง เธอยังแต่งเพลงนี้ไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ เขาบอกกับนางเอกว่าบอกไปเธอก็คงไม่เข้าใจ เพราะวันนี้เป็นวันที่ร้อยของเขาแล้ว แค่อยากรู้ว่าเพลงถูกใจเธอหรือเปล่า แค่นั้นก็พอแล้ว ซึ่งนางเอกก็ถูกใจเพลงนี้มากๆ เป็นเพลงที่เธออยากจะแต่งขึ้นมาจริงๆ แล้วเขาก็จูบเธอท่ามกลางผู้คนที่ร่วมยินดี วันต่อมานางเอกก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงยอมเล่าว่าชีวิตของเขาติดอยู่ในวันสุดท้ายของชีวิตเธอมานับไม่ถ้วน ไม่มีทางแก้ไข เห็นเธอตายครั้งแล้วครั้งเล่า เธอถามว่าทุกครั้งเขาก็พยายามขัดขวางมันใช่ไหม มันเศร้ามากใช่ไหม พระเอกก็ได้แต่น้ำตานองหน้า นางเอกก็ปลอบใจเขาว่านี่มันคือโชคชะตาที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว และขอขอบคุณเขาที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด และตอนนี้ก็เหลือเวลาสองชั่วโมงสุดท้ายแล้ว เธอก็เลยชวนเขาไปเล่นบันจี้จัมป์ที่เธอชอบ พวกเขาให้กำลังใจกันและกัน พระเอกก็รู้ว่ามันคือโชคชะตาที่เธอต้องตาย แต่เขาจะไม่ทำให้เธอต้องโดดเดี่ยว จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ อยู่เคียงข้างเธอเอง แล้วทั้งคู่ก็บอกรักกัน และตัดสินใจกระโดดบันจี้จัมป์แบบไม่ผูกเชือก พร้อมที่จะจบชีวิตไปด้วยกัน และแล้วพระเอกก็ตื่นขึ้นมาในวันที่ ห้า ตุลาคม ผ่านพ้นชีวิตวันที่ สี่ ไปได้แล้ว และไปที่ห้องซ้อมก็เจอกับผอ.คัง ที่กลายเป็นสาวใสๆ และเป็นแฟนของเพื่อนร่วมวง และวงของเขาก็ชื่อว่าวงลอตเตอรี่ ไม่ใช่ One More Time กลายเป็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้ว แต่เขาก็ยังคงมีเพลง One More Time และมีบางสิ่งติดอยู่ในความทรงจำ แต่เขาก็ยังนึกมันไม่ออก และพ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปตั้งนานแล้ว ขณะที่นางเอก เธอก็มีชีวิตของเธอ และมีแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันอยู่ หลังจากนั้นพระเอกก็มาเปิดลานดนตรีเล่นเพลง และสาวน้อยยมทูตก็มาขอเพลงที่พระเอกอยากร้องจริงๆ แล้วจู่ๆเขาก็ร้องเพลง One More Time ขึ้นมาได้ทันที ระหว่างนั้นนางเอกก็ถือเครื่องดนตรีเดินผ่านมาได้ยินเขาเล่นอยู่พอดี แล้วเธอก็ยืนฟัง รู้สึกว่ามันไพเราะมาก พร้อมกับน้ำตาคลอขึ้นมา และพระเอกก็เห็นเธอกำลังเดินไป ก็รู้สึกคุ้นๆ แล้วก็วิ่งเข้าไปทักทาย ว่าเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักชื่อของกันและกัน และถูกตาต้องใจกันอย่างบอกไม่ถูก เรื่องราวก็จบลงราวกับปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ